สืบนครบาลบุกรวบหญิงวัย 35 จบแค่ม.ปลายแต่แอบอ้างเป็นหมอทิพย์หลอกเงินบุคลากรทางแพทย์และข้าราชการสูญเงินหลักล้าน โรงพยาบาลย่านพญาไทตรวจสอบพบมีบุคคลแอบอ้างเป็นแพทย์โดยใช้ชื่อว่าหมอปลาและมีการหลอกลวงผู้เสียหายต้องใช้เงินในการชดใช้ให้ญาติคนตายที่ตนได้เป็นคนผ่าตัดแล้วเสียชีวิตลงผู้เสียหายโอนรวมเป็นเงินมูลค่าเสียหายทั้งสิ้น 1,283,620 บาทซึ่งต่อมาผู้เสียหายพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่สืบนครบาลวางแผนจับกุมตัวนางสาวสุวรรณอัมพาหรือปาอายุ 35 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงราชบุรีความผิดฐานฉ้อโกงและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมจับกุมได้ที่บริเวณข้างห้างสรรพสินค้าแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพโดยก่อนจับกุมเจ้าหน้าที่สืบนครบาลได้รับข้อมูลว่าคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพญาไทพบผู้ที่ใช้ชื่อว่าสุวรรณอัมพาปลอมบัตรประจำตัวบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลซึ่งบัตรประจำตัวที่ปลอมขึ้นมานั้นเป็นบัตรรุ่นเก่าของคณะซึ่งไม่ได้ใช้แล้วในปัจจุบันโดยนำบัตรดังกล่าวไปใช้การแอบอ้างตนว่าเป็นศัลยแพทย์ระบบสมองของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลและนำไปหลอกลวงเอาเงินจากคนไข้และเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลหลายรายโดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลดำเนินการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีบุคคลที่ใช้ชื่อดังกล่าวเป็นบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลและไม่ใช่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจึงทำให้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลได้รับความเสียหายโดยพฤติการคือเมื่อประมาณเดือนมกราคมปี 2563 ขณะที่ผู้เสียหายใช้ Facebook บัญชีส่วนตัวได้เพิ่มเพื่อนทาง Facebook ของผู้เสียหายจากนั้น Facebook ดังกล่าวได้ทักข้อความมาพูดคุยและได้แนะนำตัวว่าเป็นแพทย์โรงพยาบาลชื่อว่านางสาวสุวรรณอัมพาหรือปาผู้เสียหายก็พูดคุยกันเรื่อยมาจนได้คบหากันโดยนางสาวสุวรรณอัมพาหรือปาจะเดินทางมาหาผู้เสียหายที่อำเภอเมืองราชบุรีทุกๆสัปดาห์ครั้งละประมาณ2วันและก็จะนั่งรถโดยสารกลับไปที่กรุงเทพโดยบอกผู้เสียหายว่าจะไปทำงานที่โรงพยาบาลย่านพญาไทและบางสัปดาห์ผู้เสียหายจะขับรถไปรับที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปส่งด้วยเป็นเช่นนี้ตลอดเวลาที่คบหากันในช่วงประมาณเดือนเมษายน 2566 ผู้เสียหายและนางสาวสุวรรณอัมพาได้เลิกลากันแต่ปรากฏว่าช่วงก่อนที่จะเลิกกันนั้นนางสาวสุวรรณอัมพาได้มาขอให้ผู้เสียหายหาเงินจำนวนประมาณ 300,000 บาทโดยอ้างกับผู้เสียหายว่าต้องใช้เงินในการชดเชยให้กับญาติคนที่ตายที่ตนได้เป็นคนผ่าตัดแล้วเสียชีวิตลงผู้เสียหายเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงจึงเอาเงินผู้เสียหายโอนให้ไปจำนวนหลายครั้งและสืบนครบาลได้ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาขณะที่แต่งกายในชุดบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจากนั้นได้นำตัวส่งสภ.เมืองราชบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป